ตอนนี้เป็นรอบไททานิกค่ะ โอเคค่ะ เลือกฉลามต่อลุ้นกัน รอดล่ะ ตอนนี้เริ่มเกมแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้เล่นเป็นโหมดไททานิกนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นคนยิงฉลามค่ะ ฉลามได้ตื่นขึ้นแล้วค่ะ มีคนนี้มี skin คริสต์มาสด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไป survey เรือดูกันก่อนเลยนะคะ นี่เรือไททานิกก็มีบันไดสองฝั่ง อันนี้ หรือว่าเราจะซ่อนใต้บันไดก็ไม่ดี มีห้องอย่างนี้ด้วยค่ะ โอ้ เราเพิ่งเคยเล่นโหมดนี้ครั้งแรก โอ้ยใครขับเรือเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย แผ่นดินไหวเหรอ หรือมันบั๊ก โอ้ย ช่วยด้วย ช่วย เดี๋ยวเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนเบคอนก็มาอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เรือสั่นมากค่ะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้ ไม่นะ เราตกเรือแล้วค่ะ โอ้ไม่นะ รอด้วย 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 3 2 1 เย้ หมดเวลา ฉลามตายแล้วค่ะ ตานี้เราชนะนะคะ เดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ 1ฉลามออกมาเหมือนเดิมค่ะ skin คริสต์มาสเหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณหันษาเอมิลี่ก็จะเป็นคนขับเรือค่ะ ส่วน Noob อย่างเราก็เป็นคนยิงฉลามค่ะ ขอสารภาพไว้เลยว่าเราขับเรือไม่เป็นเลยไม่ขับเรือ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามองหาฉลามกันก่อนค่ะ เอ๊ะเหมือนจะอยู่ตรงนั้น ยิง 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 ตอนนี้เราอยู่ใกล้ฉลามนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามยิงค่ะ ยิงรัวๆไปเลยค่ะ เข้าไปใกล้กว่านี้หน่อย ยังไม่เห็นฉลามเลยค่ะอ๋อนั่นไงค่ะ เจอแล้วค่ะ ยิงเลยค่ะ ยิง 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 โอเคค่ะ ตอนนี้เลือดฉลามเหลือแค่ครึ่งเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเราค่อยยังเข้าใกล้ฉลาม ยิง ตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจเลยนะคะว่าจะชนะ reload ไหมค่ะ เย้ ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ